พระราชประวัติรัชกาลที่ 3 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 3 แห่งราชวงศ์จักรี ทรงครองราชย์ระหว่างพุทธศักราช 2367 ถึงพุทธศักราช 2394 รวม 27 ปี พระองค์ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2330 เป็นพระโอรสในพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่ 2 และเจ้าจอมมารดาเรียม การขึ้นครองราชย์เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเสด็จสวรรคตในปีพ.ศ. 2367 ขณะนั้นสมเด็จพระเจ้ามงกุฎ ต่อมาคือรัชกาลที่ 4 พระบรรพชาเป็นภิกษุ ขุนนางจึงพร้อมใจกันอัญเชิญพระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าชายน้อย กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ ขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชกรณียกิจรัชกาลที่ 3 1. เศรษฐกิจและการค้า ทรงสนับสนุนการค้าเสรีกับต่างประเทศโดยเฉพาะจีน โปรดให้สร้างเรือสำเภาหลวงเพื่อการค้ากับจีน ซึ่งสร้างรายได้ให้ประเทศเป็นจำนวนมาก มีการเก็บภาษีแบบผูกขาด ภาษีอากร 2. การศาสนาและวัฒนธรรม โปรดเกล้าให้ปฏิสังขรณ์วัดสำคัญหลายแห่ง เช่น วัดอรุณราชวราราม วัดสุทัศน์เทพวราราม ทรงสนับสนุนการเผยแพร่พระพุทธศาสนาไปยังดินแดนอื่น เช่น ลังกา ศรีลังกา 3. การป้องกันประเทศ ทรงทำสงครามปราบปรามญวนและเขมร สงครามไทยญวน โปรดให้สร้างป้อมปราการและป้อมวิชัยประสิทธิ์เพื่อการป้องกันข้าศึก 4. การศึกษาและสถาปัตยกรรม โปรดให้สร้างพระพุทธรูปหล่อสำริดขนาดใหญ่ คือ พระพุทธนั่งนครศรีธรรมราช โปรดเกล้าให้สร้างวัดเฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดนนทบุรี พระราชประวัติรัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 4 แห่งราชวงศ์จักรี ทรงครองราชย์ระหว่างพุทธศักราช 2394 ถึงพุทธศักราช 2411 รวม 17 ปี พระองค์ได้รับการขานนามว่าพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2347 เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่ 2 และสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี ชีวิตในรัชกาลที่ 3 เมื่อพระชนมายุ 20 พรรษา ทรงอุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หลังจากนั้นเสด็จไปประทับที่วัดบวรนิเวศวิหาร และทรงศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาการต่างๆ ทรงตั้งคณะสงฆ์ธรรมยุตินิกายเพื่อปฏิรูปพุทธศาสนา เมื่อรัชกาลที่ 3 สวรรคต ขุนนางได้อัญเชิญพระองค์ขึ้นครองราชย์ เนื่องจากพระองค์ทรงเป็นพระราชโอรสที่มีความเหมาะสม การขึ้นครองราชย์ พระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2394 ทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการทูตและวิทยาศาสตร์ ทรงพยายามปรับปรุงบ้านเมืองให้ทันสมัยและรับมือกับอิทธิพลของชาติตะวันตก พระราชกรณียกิจรัชกาลที่ 4 1. การปฏิรูปประเทศ ทรงริเริ่มการปฏิรูประบบราชการโดยให้ขุนนางทำงานตามความสามารถ ทรงตั้งหน่วยงานใหม่เช่น กรมสถิติ กรมไปรษณีย์โทรเลข 2. การต่างประเทศและสนธิสัญญา ทรงลงนามสนธิสัญญาบาวริง พุทธศักราช 2398 กับอังกฤษ ซึ่งเปิดเสรีทางการค้า ทำสนธิสัญญากับหลายชาติ เช่น สหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส เพื่อป้องกันการล่าอาณานิคม 3. การศึกษาและวิทยาศาสตร์ ทรงสนับสนุนการศึกษาและแปลตำราวิทยาศาสตร์ ทรงคำนวณการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงในปีพุทธศักราช 2411 ได้อย่างแม่นยำ ทำให้ไทยได้รับการยอมรับจากนานาชาติ 4. การศาสนา ทรงส่งเสริมพุทธศาสนาและทรงเป็นผู้นำในการปฏิรูปสงฆ์ โปรดเกล้าให้การแปลพระไตรปิฎกเป็นภาษาไทย พระราชประวัติรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 5 แห่งราชวงศ์จักรี ทรงครองราชย์ระหว่างพุทธศักราช 2411 ถึงพุทธศักราช 2453 รวมเป็น 42 ปี ทรงเป็นที่รักของประชาชนและได้รับการถวายพระสมัญญานามว่า สมเด็จพระปิยมหาราช หรือพระพุทธเจ้าหลวง ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2396 เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 และสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี ทรงมีพระเชษฐภคินีพี่สาวคือ สมเด็จพระเจ้านางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาภรณ์เพชรรัตน์ การขึ้นครองราชย์ เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2411 ขณะมีพระชนมายุเพียง 15 พรรษา เนื่องจากยังทรงพระเยาว์ สมเด็จพระเจ้าพระยาพระบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ช่วงบุนนาค เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เมื่อพระชนมายุ 20 พรรษา ทรงบรมราชาภิเษกเป็นกษัตริย์โดยสมบูรณ์ในปีพ.ศ. พุทธศักราช 2416 พระราชกรณียกิจรัชกาลที่ 5 1. การเลิกทาส ทรงออกพระราชบัญญัติเลิกทาส โดยพระราชบัญญัติไถ่ถอนตัวจากไพร่ พุทธศักราช 2417 ในปีพุทธศักราช 2448 ทรงตราพระราชบัญญัติเลิกทาส รัตนโกสินทร์ศก 124 ทำให้ไทยปลอดจากระบบทาสโดยสมบูรณ์ 2. การปฏิรูปการปกครอง ทรงตั้งกระทรวง 12 กระทรวง รวมทั้งกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงกลาโหม ทรงก่อตั้งระบบเทศาภิบาล ทำให้สามารถปกครองหัวเมืองได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน โปรดให้สร้างรถไฟสายแรกของประเทศไทย พระราชประวัติรัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 6 แห่งราชวงศ์จักรี ทรงครองราชย์ระหว่างพุทธศักราช 2453 ถึงพุทธศักราช 2468 รวม 15 ปี พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์นักปราชญ์และทรงวางรากฐานความเป็นสมัยใหม่ให้แก่ประเทศไทย ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2423 ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 และสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ ทรงเป็นพระเชษฐาของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 การศึกษาและการเตรียมขึ้นครองราชย์ ทรงได้รับการศึกษาที่สำนักพระราชวังตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ เสด็จไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ โดยทรงศึกษาที่โรงเรียนอีตัน Eton College โรงเรียนนายร้อยแซนด์เฮิร์สต์ Royal Military Academy Sandhurst มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด Oxford University เมื่อทรงกลับมาเมืองไทย ทรงได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระบรมโอษาธิราช และได้รับการฝึกฝนการบริหารราชการแผ่นดิน การขึ้นครองราชย์ เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2453 หลังการสวรรคตของรัชกาลที่ 5 ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกที่มีพระปฐมบรมราชโองการเป็นภาษาไทย พระราชกรณียกิจรัชกาลที่ 4 1. การส่งเสริมความเป็นชาติไทย ทรงกำหนดชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เป็นหลักของสังคมไทย ทรงริเริ่มให้มีเพลงชาติไทย 2. การศึกษาและวรรณกรรม ทรงก่อตั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยแห่งแรกของไทย ทรงพระปรีชาสามารถด้านวรรณคดี ทรงนิพนธ์บทละคร เช่น พระร่วง มัทนพาธา ศกุนตา ทรงตั้งดุสิตธานี เป็นเมืองจำลองระบอบประชาธิปไตย 3. การก่อตั้งลูกเสือไทย ทรงก่อตั้งกิจการลูกเสือไทย เมื่อปีพุทธศักราช 2454 เพื่อส่งเสริมระเบียบวินัยและความรักชาติ 4. การต่างประเทศและสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ทรงนำประเทศไทยเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเคียงข้างฝ่ายสัมพันธมิตร ส่งกองทัพกำลังทหารไปร่วมรบทำให้ไทยได้รับเกียรติในเวทีนานาชาติ 5. ปฏิรูปสังคมและเศรษฐกิจ ทรงให้ความสำคัญกับสิทธิสตรี โดยส่งเสริมให้สตรีได้รับการศึกษา ทรงพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เช่น ไฟฟ้า ประปา และระบบคมนาคม